อะไรลูกอะไร อะไรคะ
จะไปวิ่งเลย โอ้ไปวิ่งเลยลูกเขาไม่ตกก่อนไง
อะไรลูก เล่นรองเท้ากับมายาไป เล่นรองเท้ากับมายาไป เป็นอะไรอีกอะ ฮะ นี่ไงน้องชวนเล่นรองเท้าไม่เล่นนะลูก เออเล่นรองเท้าไป ขอซับด้วยลูก ฟังไม่รู้เรื่องลูก ไม่กัดมือ กัดมือ ดูดิ ผอมก็ผอมดูหุ่นดิ เพียวเพียว ไปอีก ดูหลังดิ หมาหรือปลาพยูนเนี่ย แขนไปเลอะอะไรมา แอบไปเล่นปากกาอีกแล้ว หมาหรือปลาพยูน หมาหรือปลาพยูนหรอก พยูนบอกดิพยูน ปากกาจะบอกนะ หมาหรือปลาพยูน พยูน หนูเป็นปลาพยูนค่ะ บอกน้องเลยอย่าเล่นรองเท้า มายา บอกน้องเลยอย่าเล่นรองเท้า บอกน้องไป บอกน้องอย่าเล่นรองเท้า
3, 2, 1.